ไม่ได้กลัว แต่แค่เกรงใจ เปิด7พ่อบ้านใจกล้า ไม่ได้กลัวเมียเลยจริงๆ แต่ขอแค่อยู่ในโอวาทภรรยาว่าอะไร สามีก็ว่าตามนั้น รักและเชิดชูภรรยายิ่งกว่าอื่นใด เลือกที่จะยอมตั้งแต่แรก แค่นี้ก็แฮปปี้มีความสุข แต่จะมีใครกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ คนที่ 7 บี้ทัศภาค อดีตเคยเป็นสามีแห่งชาติ แต่มาวันนี้กลายเป็นสามีในโอวาทของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ไปซะแล้วครับ ไม่ว่าแม่กุ๊บกิ๊บจะพูดคำไหน คุณสายอย่างบี้ก็ยอมทำได้แทบทุกอย่างครับ ตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อครอบครัว ช่วยภรรยาเลี้ยงลูกทั้งสองคน เป็นสามีที่น่ารักออกมามากครับ คนที่ 6 ดีเจพุทธพุทธิชัย พระเอกหนุ่มรูปหล่อตัวติดกับภรรยา จุ๋ยวรัทยา ราวกับเป็นปาตั้งโกเลยครับ ไม่ว่าภรรยาจะไปไหน หนุ่มพุทธก็จะดูแลเป็นอย่างดี แถมยังสวีทหวานใส่กันตลอด ยิ่งตอนนี้ภรรยาสาวท้องแล้ว หนุ่มพุทธจึงทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านเต็มกำลังครับ ทั้งงานนอกบ้านและงานในบ้าน ไม่ว่างานไหนๆพ่อบ้านคนนี้ก็ขอลุยเต็มที่ครับ คนที่ 5 โจ๊กโซคู แม้แต่นักร้องตัวท็อประดับพระเจ้ายังยืนยันเลยครับว่า หากอยากมีชีวิตสงบสุข อย่าคิดซ่ากับเมีย ทุกวันนี้เขากลัวมากครับ กลัวอย่างเดียวก็คือจะมีปัญหา มีเรื่องไม่เข้าใจกัน เพราะเวลาไม่คุยกันเมื่อไหร่ บรรยากาศในบ้านก็จะอึมครึม จนทำอะไรไม่ได้เลย จึงเลือกที่จะเป็นฝ่ายยอมเองครับ ใครผิดใครถูกจะยังไงก็ช่าง ขอแค่เห็นทางบ้านกลับมามีความสุข แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ คนที่ 4 แจ๊ดชวนชื่น ตลกสุดฮอตเป็นเสือนอกบ้าน แต่เป็นแมวในบ้าน ชอบพูดเสมอครับว่า เชื่อเมียแล้วจะได้ดีเป็นคติประจำใจ เมื่อก่อนอาจจะเคยทำตัวไม่ดีนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ทำตัวดีขยันเก็บเงิน ดึกดึกดื่นดื่นไม่ไปไหน ขออยู่บ้านมีความสุขกับครอบครัว พิสูจน์ให้สีภรรยาเห็นครับว่า ทั้งตัวและหัวใจยกให้เธอคนเดียวนะ คนที่ 3 แมนการิน เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลข แต่สุดท้ายก็แพ้เมียอยู่ดีครับสีภรรยาชี้นิ้วสั่งอะไร สามีคนนี้ก็พร้อมทำตามบัญชาทุกอย่าง ยืดอกยอมรับแบบแมนๆครับว่า ผมนี่แหละคนกลัวเมีย ยอมทำหมดเพื่อสุดที่รักของผมก้มหน้าก้มตาทำงานบ้าน เพื่อนจะชวนไปไหนก็ขอให้รอไปก่อนนะครับ คนที่ 2 กันกันตะถาวร พิธีกรอารมณ์ดี ยืดอกตบเท้าเข้าสู่สมาคมพ่อบ้านกลัวเมียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากชีวิตที่เคยลันลา ตารางคิวตอนนี้เหลือแค่บ้านกับที่ทำงานเท่านั้นครับ ช่วยแบ่งเบาภาระทุกอย่าง ว่างจากงานในวงการบันเทิง ก็มารับโอทีงานบ้านต่อ ขยันสุดๆเลยครับพ่อบ้านคนนี้ คนที่ 1 มิกบรมวุฒิคุณพ่อลูก 3 อยู่วงการพ่อบ้านมานาน เรื่องงานบ้านต่างๆ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ผ่านมาหมดแล้วแบบชิวๆทำด้วยความรักไม่อยากให้สีภรรยาอย่างเบนซ์พรชิตาต้องเหนื่อยมากครับ เดี๋ยวจะกระทบถึงงานบ้านยามดึก ขอลุยเองทั้งหมด งานบ้านงานเรือนไม่เคยขาด งานเอาใจก็เช่นกันครับ